ขอความเจริญในธรรมที่มีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนามา เผยแผ่ให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับฟัง พระธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนาที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่า ทุกข์เพราะธรรม5ประการ ผู้ที่มีธรรม5ประการเหล่านี้ ก็คือจะมีทุกข์ ในประการแรกก็คืออสัทโธ ไม่มีความเชื่อ ไม่มีความเชื่อใน พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์หรือว่าในพระรัตนตรัย ไม่มีความเชื่อว่า ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ไม่มีความเชื่อว่าบุญมีบาปมีเนี่ยอย่างนี้เป็นต้น เพราะไม่มีความเชื่อในเรื่องของว่า ทำดีแล้วได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ที่สุดแล้ว ก็ไปทำความชั่วเสียมากกว่า ไม่ทำความดีเพราะว่า ทำดีไปก็เท่านั้น ทำบุญไปก็เท่านั้น ถือศีลไปก็เท่านั้นเจริญภาวนาก็ ไปเท่านั้น ไม่ได้มีอะไรให้ ดีขึ้นได้ เพราะไม่มีความเชื่อแล้วก็ไม่ทำอะไรทั้งหมด คือไม่ทำความดีนั่นเองแต่ว่า กลับไปทำความชั่ว ในประการที่สองอหิริโก ไม่มีความละอาย ก็คนที่ ทำบาปทำความชั่วเนี่ย ทำผิดศีลผิดธรรม ก็คือประเภทที่ไม่มีความละอายแก่ใจตนเอง ไม่มีความ ละอายใจ ที่ตนเองทำชั่ว เห็นว่าการกระทำของตัวเองนั้นดีไปหมด ไม่ยอมรับ คนอื่น พอคนไม่มีความละอาย ในการ ทำความชั่วแล้วเนี่ย ที่สุดแล้วก็ทำแต่ความชั่วนั่นแหละ ทำให้คนรอบข้างเดือดร้อนทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อน คนไม่มีความละอายแก่ใจมันจะเป็นอย่างนั้น ในประการที่สามอโนตัป ปัง ก็ไม่มีความเกรงกลัว คือไม่กลัวบาปนั่นเอง เห็นว่าการทำบาปเป็นของสนุกสนาน เห็นการเบียดเบียนคนอื่นเป็นเรื่องสนุกสนานทำร้ายคนอื่นเป็นเรื่องสนุกสนาน คิดว่าทำไปแล้วนี่ ไม่เป็นบาป ข่มเหงคนอื่นเข้าไปทั่วแกล้งเข้าไปทั่ว หรือว่าไปทำร้ายคนอื่นเข้าไปทั่ว ประเภทนี้ก็คือไม่มีความเกรงกลัวต่อ บาป ก็เลย ทำบาป ซ้ำซาก ทำบาปแล้วติดคุกติดตารางออกมาก็ทำมาอีกเข้าไปอีกก็ออกไปอีกก็ทำอีก เนี่ยประเภทนี้ก็เรียกว่าไม่ เกรงกลัวต่อบาปต่ออกุศล ในประการที่สี่กุสีโตมีความเกียจค้าน ความเกียจค้านที่จะทำการงานเลี้ยงตัวเอง เกียจค้านที่ ไม่หาเลี้ยงตัวเอง ไม่หาเลี้ยงครอบครัวไม่ดูแลคนรอบข้าง คนประเภทนี้ก็มีเยอะ อยู่ในบ้านใดครอบครัวใดเขาก็เบื่อ คนเกียจค้าน ก็มีแต่คนเบื่อ ไม่มีคนชอบหรอก ไม่ว่าจะทางโลกหรือทางธรรมถ้าทางธรรมก็คือ ไม่หมั่นเจริญภาวนา เกียจค้าน เกียจค้านให้ทานเกียจค้านรักษาศีลเกียจค้านเจริญภาวนา ที่สุดแล้วชีวิตก็ไม่ได้อะไร เกิดมาก็เหมือน เป็นคนเปล่าๆไม่มีสาระอะไร ในประการที่ห้าทุปปัญโย มีความรู้ชั่ว ความรู้ดีๆนี่ไม่ใฝ่หานะ ใฝ่หาวิชาศิลปะวิทยาเพื่อที่จะมาเป็นเครื่องเดินชีวิตเลี้ยงชีวิต แต่กลับไปหา เรื่องของการเล่นการพนัน หาความรู้ในเรื่องเหล่านั้น หาช่องหาทางค้าขายยาบ้า คือชอบอย่างนั้น ชอบคบคนที่ ติดเหล้าเมายาชอบคนที่เสพยาบ้าขายยาบ้า เขาไปหาความรู้ในประเภทนั้นก็เรียกว่าหาความรู้ในทางที่ชั่ว หาความรู้ที่ทำให้จิตของตนเองตกต่ำ ฐานะตกต่ำชีวิตความเป็นอยู่ตกต่ำ ที่สุดแล้วชีวิตมันก็ เกิดเป็นมนุษย์แล้วก็ไม่ได้ มี การยกระดับจิตให้สูงขึ้นไปเรื่อยๆเกิดมาเพื่อพอกพูนกิเลสจะมากกว่า ในความเกิดเป็นมนุษย์จึงไร้ค่า ไม่มีค่า หมดค่า ทุกข์เพราะธรรม5ประการอาตมาภาพก็นำมาเผยแผ่ให้ญาติโยมได้ พินิจพิจารณาในการดำเนินชีวิตว่า ถ้าอยู่ใกล้คนเหล่านี้แล้วเนี่ย เราจะมีความสุขหรือว่ามีความทุกข์มีความเดือดร้อนอย่างไร ก็พินิจพิจารณาเอา อาตมาภาพก็นำหลักธรรมในทางพุทธศาสนามาเผยแผ่ให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟัง เพื่อเป็นเครื่องประเทืองปัญญาเจริญพร